คลิปนี้สอนวิธีการทำโซฟา ก่อนอื่นลบผู้หญิงทิ้ง อย่าลืมกำหนดหน่วยในการวัดนะคะ Windows Model Info Unit Archive เป็น Decimal Inch เป็น Meters Feet เป็น Meters เป็น Meters ทั้งหมดทศนิยมสองตำแหน่งปิดไป ขึ้นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเขียววาดมา หมุนใช้คำสั่ง orbit หมุนมาค่ะ เลื่อนเลื่อนมุมมอง อ่ะ ซูม เรียนนึกถึงขอบด้านข้างของโซฟาได้เลย คลิกเมาส์ตรงเลือกใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ Two Point Arc การวาดส่วนโค้ง เลื่อน อันนี้ส่วนหัวนอน เวลาออกแบบใดๆ ให้เรียนจินตนาการตามด้วย อันนี้ส่วนพนักพิงข้างหลัง อ่า อันนี้ส่วนก้นนั่ง ส่วนก้นนั่งมันจะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นร่องแบบนี้เลยไม่ได้ เรียนคลิกเมาส์หนึ่งครั้ง แล้วก็ดันเมาส์ขึ้นด้านบน โอเค ให้มันนูนขึ้นมานิดนึง ที่เหลือนอกนั้นจะเป็นการออกแบบเพื่อความสวยงามของเรา เปลี่ยนเครื่องมือบ้าง เป็นส่วนโค้ง อ่ะ ได้แล้ว ลบด้านทิ้ง ลบด้านทิ้ง มันจะเป็นรูปพื้นที่แบบนี้ให้ ใช้คำสั่ง orbit หมุนมาค่ะ ใช้คำสั่ง push pull ผลักมันออกไป ให้พอคนนั่งสักหนึ่งคน โซฟาเนาะ เอา หนึ่งจุดห้า ก็ได้ ครูไม่อยากให้เรียนยึดติดกับตัวเลขนะจากนั้นทำที่วางแขนโดยการใช้คำสั่ง offset วางทับพื้นที่ นักเรียนพยายามให้จุดสีแดงมันอยู่ด้านที่มันเป็นเส้นตรงนะคะ มันคอนโทรลง่าย คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ค้างไว้ คลิก คลิกเมาส์ค้างไว้ ลากเลื่อนเลยมาค่ะ ให้มันเป็นแขน เอาประมาณสักจุดสอง ศูนย์จุดสอง enter เนาะ ตัวนี้นะคะ หมุน นักเรียนจะผลักดึงมันออกมาประมาณนี้ โดยประมาณจำให้ได้นะว่าเท่าไหร่ จุดสอง enter กูเอาประมาณนี้ หมุนมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนั้นทำด้านนี้ก็ทำเช่นกันใช้คำสั่ง offset วางทับพื้นที่ คลิกเมาส์ดึงมา สูงตรงนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง ถ้าจำไม่ได้ทำยังไง คลิกค้างไว้ก่อนนะ เลื่อนมาสัมผัสเส้นตรงข้าม มันจะมีขนาดเท่ากันพอดี ดึงออกมาเท่าไหร่คะ จุดสอง enter ได้แล้วหนึ่งตัว ถ้าเรียนได้หนึ่งตัวนี้แล้วนักเรียนสบายแล้วล่ะเนาะ จากนั้น triple click หนึ่ง สอง สาม คลิกเมาส์ขวามือ เลือกคำสั่ง soften and smooth edge คือตัวนี้ ทำให้มันเป็นอะไร ทำให้มันดูนิ่มขึ้น เห็นยัง วัตถุมันจะดูนิ่มขึ้น นิ่มขึ้น นิ่มขึ้น ถ้านักเรียนต้องการเส้น นักเรียนก็เลื่อนมาหลังสุดเลย ให้ดีกรีมันเป็นศูนย์ มันก็จะมีช่องว่าง เอ้ย มันก็จะมีเส้นเป็นแบบนี้มาให้ ใช้ทำอะไรคะครู อ่ะ เป็นดึงเป็นที่วางแขนวางขาอะไรก็ว่าไป ได้เนาะ Control Z ตอนนี้ครูต้องการความนุ่มของวัตถุก็ triple click จากนั้นเลื่อนดีกรีมันไป ไม่ต้องเลื่อนไปจนสุดนะคะ เอาพอดีพองาม ให้มันมีเส้นเหลือบ้าง นี่ มันจะได้เป็นแบบนี้มาให้ จากนั้นนักเรียนก็ลงสีไปที่ถังสี ถังสีก็เลือกโหมดของ Material ก็เอาเป็นสีมา เอาเป็น carpet ใส่ไปหนึ่งอัน จากนั้นอีกอันหนึ่งครูจะเป็นอะไรดี เป็นไม้ค่ะ ที่วางแขนไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม้ เป็นไม้ สีตรงนี้ให้มันแตกต่างไปหน่อยเพื่อความสวยงาม นี่ได้ละ การออกแบบคู่กับความสวยงามอยู่แล้วเนาะ จากนั้นนักเรียนทำวัตถุให้มันเป็นก้อน โดยการกรุ๊ปวัตถุ เพราะเราต้องทำการคัดลอก หนึ่ง สอง สาม คลิกเมาส์ขวามือ Make Group ไปคลิกที่คำสั่ง Move วางทับวัตถุกดปุ่ม Control หนึ่งครั้ง คลิกเมาส์ค้างเลื่อนออกไป ตัวที่สอง ต่อเลยค่ะ ตัวที่สามเลื่อนมาเส้นสีแดง เห็นยังเส้นสีแดงอย่าไปวางไปเรื่อยไม่เอานะคะ ต่อไปเส้นที่ ตัวที่สาม ให้มัน balance balance กัน อ่ะ ได้แล้ว จากนั้น โซฟาบ้านเราจะมานั่งหันหน้ากันแบบนี้ได้ไปที่คำสั่ง move เหมือนเดิมค่ะ วางทับวัตถุ เอาวางทับวัตถุ ที่มันเป็นจุดสีแดง บางทีถ้าเรียนหมุนมาด้านนี้ ถ้าเรียนวางด้านนี้ค่ะ มันจะหมุนวัตถุเป็นแบบนี้ให้ Ctrl Z ถ้าเรียนวางด้านหน้า วางทับเครื่องหมายบวกนะ หมุนวัตถุ เราไม่ได้ต้องการแบบนี้ ต้องดูทิศทางด้วยว่าเราต้องการวางหรือหมุนวัตถุไปด้านไหน ไปที่คำสั่ง move วางทับก่อน หาเมื่อได้แล้วมันจะเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย เรียนก็ไปวางไล่ทับวาง อีกอันทำไง ไปคลิกยกเลิกก่อนก็ได้ แล้วก็เอาเมาส์ไปวางทับ เดี๋ยวมันขึ้นให้อัตโนมัติ ได้แล้ว โต๊ะตัวกลางทำไงคะ โต๊ะตัวกลาง มา ออกแบบเองเลยนะ โต๊ะตัวกลาง มันดื้อจริงๆเลยเนาะ ประมาณนี้ จากนั้นครูก็ยกขึ้นหนึ่ง triple click หนึ่งสองสามคลิกเมาส์ขวามือ make group แล้วก็ก๊อปขึ้นไป แบบนี้ แล้วครูก็วาดขาเนาะ วาดวงกลม triple click หนึ่งสองเออ double click ขอโทษครู make component บ้างเพราะเดี๋ยวครูจะทำสี่ขาให้มันเหมือนเหมือนกัน ไปที่คำสั่งกดเลขหนึ่ง ใส่หนึ่งอ้างอิง create แล้วก็ก๊อปไปสี่มุมเลยค่ะ ก๊อปไปสี่มุม ก๊อปมาสี่มุม คำสั่ง make component มันวิเศษตรงนี้ลูก ครูแก้ไขอันนี้ ยกขึ้นมา อันอื่นครูไม่จำเป็นต้อง นี่ได้ เห็นยัง ขึ้นพร้อมกันทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็มา หนึ่งสอง เปล่าคุม คลิกเมาส์ของมือ make group อีก โต๊ะครูจะวิเศษตรงนี้แหละเดี๋ยวดูนะ ยกเลิกคำสั่ง ไปใหม่เลื่อนเอา แล้วครูก็รวมให้มันเป็น หนึ่งอันคลิกเมาส์ make group อีก แล้วก็นำไปวาง ก่อนนำไปวางเราย่อสเกลก่อนอันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์นะลูกของใครของมันนะ ครูก็ออกแบบให้หนูดูไป เรื่อยๆหนูก็ดูแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างตัวอย่างอะไรก็เรื่องของหนูได้แล้ว อันนี้โต๊ะตัวกลางครู ครูขามดูมันไม่ร้านหนูมีคำสั่งสเกลใช้ได้เลยค่ะ เลื่อนออกมา แต่อย่ายืดจนเกินเหตุนะ ได้ละ อ่ะ จากนั้นสร้างเป็นห้อง จากนั้นสร้างเป็นห้องเลยค่ะ ย่อมันไปเล็กๆใช้รูปสี่เหลี่ยมวาดถ้าต้องการโซฟาอยู่ด้านหน้านักเรียนสร้างแบบนี้ ที่เหลือด้านหลังเราตกแต่งได้ คอนโทรล แซด ต้องการโซฟาอยู่ด้านหลังห้องนักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านหน้า แบบนี้ โอเคนะ คอนโทรล แซด ครูต้องการเอาไว้ด้านหน้า เพราะฉะนั้นครูวาดรูปสี่เหลี่ยมเป็นพื้นแบบนี้ อ่ะได้ละ สังเกตมันจม มันจม ใช้คำสั่ง push pull ดึงลงมา หมุนขึ้นด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ใช้คำสั่ง push pull วางทับดึง ให้มันเท่ากับส่วนต่ำสุด ดึงเทียบแบบนี้ได้ ดึงเทียบออก ต่ำสุดของขาโต๊ะขาเก้าอี้เราอะ ได้นะ เห็นยังว่ามันจะได้แล้ว Control Z ได้ละ โอเค โอเค เสร็จแล้วนักเรียนห้องเหล่านี้นักเรียนจะทำการตกแต่งอย่างไร ก่อนอื่นสร้างผนังห้องขึ้นมาก่อนโดยการใช้คำสั่ง offset วางทับลากไป ลากเข้าหาจุดสีแดง ตัด ตัด Control Z ยกแค่ด้านหลังใช้คำสั่ง push pull วางทับพื้นที่ยกขึ้น ได้แล้วหนึ่งห้อง ทีนี้ตกแต่งตามสบายเลยค่ะ จะสร้างห้องเพิ่มหรือจะสร้างอะไรก็ได้ เลื่อน ครูแบ่งตัวนี้ ยกวัตถุขึ้นมา เทียบ มันต้องมีขนาดเท่ากันนั่นเองก็ยกลากเทียบแบบนี้ ตกแต่งห้องได้เลย อันนี้เปิดประตูให้เขาหน่อย ครูใช้เป็นเหลี่ยม offset ซ้อนเข้าไป หมุน ใช้คำสั่ง push pull ผลักให้มันทะลุโดยการนำมาลากเทียบกับเส้นหลังสุดตัวนี้ มันจะทะลุให้นักเรียนเอง เห็นยังเนี่ย อ่า ต่อไปก็สร้าง สร้างเป็น หนูออกแบบได้เลยว่าต้องหนูต้องการห้องแบบไหน ครูก็จะสร้างตู้กั้นไว้ ยกขึ้นสูงเป็นบาร์เป็นบาร์ เป็นบาร์สำหรับแขกได้เนี่ย บาร์สำหรับแขกได้ มาหนูก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มีอ่างล้างมือได้ไหม ครูจะใช้คำสั่ง offset ตลอดเลยนะ เรียนมันง่ายดิ อ่างล้างมือได้ ง่ายยังไงก็นี่ไงก็แบ่งนี่มา แล้วค่อยยุบมันลง อ่างล้างมือ เอามันโดนตัวนี้มายกเลิกคำสั่งก่อน ทำอะไรไม่ได้นี่ยกเลิกคำสั่งก่อนเลยนะคะอันดับแรก ยุบลงไป ยุบลงไป อ่า นี่อ่าง ต่อไปมีอะไรอีก อันนี้เป็นกระจกกั้นไว้ กระจกกั้นไว้ ยกขึ้นมาสูง ลงเป็นสีกระจกลองดูนะ อันนี้ครูทำให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างนักเรียนไปใช้ไอเดียของตัวเองได้เลยนะคะ Glass and Mirror นี่ด้านนี้ก็ลง ลง ลง มันจะมองทะลุหา ไปหาเขาได้อะนี่มันจะมองทะลุไปหาเขาได้ยังคนก็อยู่ด้านนี้ อันนี้จะมีอะไรก็ลองตกแต่งดู การทำ Air Condition ยกตัวอย่างการทำ Air Condition ลากมาติดนี้ ห้องใหญ่ก็ใช้ แอร์ ตัวใหญ่ ดึงออกมาใช้คำสั่ง push pull ผลักไปผลักไปสิจ้านี่ได้แล้วที่เหลือหนูก็ตกแต่งเอา Air Condition ลักษณะหน้าตาเป็นไง เอ่อ offset ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็ลากมาไม่ได้ หรือใครจะใช้เส้นขีดแบ่งไปก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของใครของใครเลยนะ แล้วค่อยมาไล่ลบเอา โอเคไหมเนี่ยก็จะแบ่งโซนได้โอเค ได้แล้วเนาะ Air Condition ตู้ด้านนี้อาจจะใช้เหลี่ยมประมาณแปดเหลี่ยม Double click คลิกเมาส์ขวามือ make group อันนี้คือทำงานเฉพาะส่วนเจาะเข้าไปโดยการ double click แล้วก็ วาดตรงนี้ได้ ยัง ให้มันยื่นออกมา อันนี้คือการทำงานเฉพาะส่วน เอาไว้ทำอะไรวางของก๊อป ได้ทั้งหมดเรียนลองตกแต่งดูนะ แล้วก็ออกแบบสีสัน ให้ได้เนาะ